บ้านใครนะครับมีห้องน้ำเก่าแบบนี้นะครับผมตามมาดูนี่ครับอันนี้เป็นห้องน้ำบ้านแฝดนะครับผมบ้านยุคเก่า30 ปีนะครับเดิมทีนะครับผมโถงเนี้ยมันไม่มีนะครับแต่มีแค่นี้อันนี้เนี่ยคือ sizing ห้องน้ำเดิมนะครับผมที่บ้านหลังนี้นะครับมีอยู่อันนี้เป็นข้อดีเลยว่าทำไมนะครับผมการรีโนเวทบ้านเนี่ยช่วยเพิ่มฟังก์ชันการใช้สอยบ้านได้นะครับเดิมทีนะครับห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้แค่ตรงเดียวนะครับซึ่งเล็กมากนะครับพื้นที่เนี่ยดูแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ ประมาณแค่1.50 เมตรกว้างออกมาเนี่ยประมาณแค่1.80 เมตรซึ่งถือว่าแคบมากนะครับคือใช้แบบฟิตๆดูดิใช้ฟิตไหมเดิมทีเนี่ยตัวอ่างล้างหน้านะครับอยู่ฝั่งนี้ซึ่งแบบโอ้โหทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบว่าติดทุกอย่างหมดเลยถูกไหมครับอันนี้ก็อ่างล้างหน้าอันนี้ก็อาบน้ำอันนี้ก็มานั่งส้วมถูกไหมครับผมเนี่ยเลยดีไซน์ใหม่นะครับหลังนี้เนาะคือว่าเราเนี่ยนะครับเปิดพื้นที่หน้าห้องน้ำออกมาแล้วก็ก่อผนังฝั่งนี้ขึ้นมาเห็นไหม ก่อขึ้นมาอย่างนี้จนสุดเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็ดึงตัวอ่างล้างหน้ามาไว้ข้างนอกเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอยนะครับแต่ว่ายังคงคอนเซปต์ว่าส่วนนี้คือห้องน้ำอยู่เพราะว่าโซนแห้งอยู่ข้างนอกโซนเปียกอยู่ข้างในนะครับอันนี้คือไอเดียที่ว่าต้องประยุกต์ใช้ตามหน้างานนะครับเนาะคือการปรับปรุงบ้านการรีโนเวทบ้านเนี่ยต้องดูตามหน้างานเป็นหลักไม่สามารถที่จะแบบว่า fix รูปแบบการทำได้อย่างตรงนี้ผมก็ทำเป็น curve ขึ้นมาเห็นไหม curve ตรงนี้เอาไว้กันน้ำนะครับเนาะใครมีไอเดียนะครับผมต้องการการรีโนเวทบ้านแบบไหนนะครับบ้านเก่า 20 ปี 30 ปี 40 ปีนะครับผมทางผมนะครับมีบริการรับรีโนเวทให้นะครับผมเนาะฝากไปไอเดียเลย